สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมวุฒิกร สถานธรรมองอาจใน ชีวิตคือการต่อสู้เล่าประวัติ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 14 นะครับซึ่งต่อจากเมื่อตอนที่แล้ว ที่สามเณรวิริยัง ได้ติดตามพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ธุดงค์เป็นครั้งแรกไปที่ดงพญาไฟหรือว่าดงพญาเย็นนั่นแหละครับ เพื่อที่จะไป ทำสมาธิกรรมฐานในท่ามกลางของป่าไม้ภูเขาของดงพญาเย็น แล้วก็ได้ไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆสุดท้ายแล้วท่านก็กลับมาที่วัดป่าสว่างอารมณ์หรือวัดบ้านใหม่สำโรงที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านที่วัดป่าสว่างอารมณ์นี้เองนะครับที่เป็นที่วัด ของพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญพระอาจารย์รูปแรกของท่านซึ่งพระอาจารย์กงมานั้นได้มาก่อตั้งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและถึงช่วงนี้นะครับที่ท่านพระอาจารย์กงมาท่านได้เมตตาเล่าประวัติของท่าน ให้กับหลวงพ่อวิริยังได้รับฟัง แล้วเราก็จะขอนำเสนอประวัติของพระอาจารย์กงมาในช่วงนี้เพื่อให้เนื้อหาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นในพรรษานี้หลังจากที่สามเณรวิริยังได้หายดีแล้ว ท่านพระอาจารย์กงมาก็ได้รับจดหมายจากท่านพระอาจารย์ดีธรรมทโรที่เป็นคู่นาค แล้วก็เป็นสหธรรมิก ผู้ซึ่งได้ไปทำประโยชน์อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ในขณะนั้นได้มีผู้ที่เลื่อมใสในพระธรรมเทศนาของท่านมาก ท่านได้ไปอยู่ที่จันทบุรีองค์เดียว ไม่มีใครช่วยในด้านการเผยแพร่ธรรมกรรมฐานจึงได้มีจดหมายมาถึงท่านพระอาจารย์กงมา ขอให้ไปช่วยในการเผยแพร่ธรรมดังกล่าวแล้ว หลังจากท่านพระอาจารย์กงมาได้รับจดหมายแล้ว ก็ได้นำไปปรึกษาท่านพระอาจารย์สิงห์ ซึ่งก็ได้รับอนุญาตให้ไปจันทบุรี สามเณรวิริยังหลังจากที่กลับจากธุดงค์ในครั้งนั้นแล้ว ก็เกิดเป็นไข้มาลาเรีย ได้จับไข้อยู่วันเว้นวัน จนถึงขั้นขึ้นสมองและก็สลบไป ไม่ได้รู้สึกตัวเลยในขณะนั้นเหมือนกับว่าจิตวิญญาณนั้นได้ไปเสวยความสุขอยู่ในสถานที่ที่ใดที่หนึ่งประมาณ30นาทีจึงฟื้นคืนมาเมื่อหายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักท่านพระอาจารย์กงมา ก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปจันทบุรี แต่ได้ไปพักอยู่ที่กรุงเทพก่อน นางถมลิปพันธ์เลื่อมใสในท่าน ได้ถวายค่าโดยสารเรือไปจันทบุรีองค์ละ5 บาท ไปด้วยกัน5 องค์ ในตอนนี้ หลวงพ่อวิริยัง ท่านได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ และท่านโพลีธรรมทโรไว้ที่นี้ก่อน ย้อนกล่าวตอนต้นของท่านพระอาจารย์กงมาเพื่อให้ได้เนื้อหาต่อเนื่องกัน เมื่อท่านเป็นฆราวาสนั้น ได้เป็นพ่อค้าขายโคกระบือ และเป็นหัวหน้า ได้นำกระบือเข้ามาขายทางภาคกลางทุกๆปี จนฐานะของท่านมั่นคง และก็ได้แต่งงานกับหญิงในบ้านของหมู่บ้านท่าน นั่นก็คือบ้านโคกที่สกลนคร ต่อมาเมื่อภรรยาตั้งครรภ์และได้คลอดบุตร ภรรยาได้ตายขณะคลอด ทำให้ท่านเกิดความสังเวชสลดใจและเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง จึงได้คิดที่จะสละโลกีทั้งมวล ได้ไปลาบิดามารดาและญาติ ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี เมื่อบวชแล้ว ท่านก็ได้ไปอยู่ที่วัดตองโขก แต่ว่าวัดนั้นเขาไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานกันในขณะนั้น เมื่ออยู่ไปไม่ได้ผลทางใจ ท่านก็พยายามสืบหาครูบาอาจารย์ จึงได้ข่าวว่า อาจารย์วานคำเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก จึงได้ไปขอพักอาศัยอยู่ด้วย พระอาจารย์วานคำ ก็ได้ให้ความรักใคร่แก่ท่านเป็นพิเศษ ได้สอนให้ทำสมาธิตามวิธีของท่านอยู่ประมาณ10 เดือน ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านไม่ค่อยพอใจนัก คือตอนค่ำๆพระจะต้องไปถอนหญ้าถางป่าตัดต้นไม้ พระอาจารย์วานคำบอกว่า เราทำอย่างนี้มันก็ผิดวินัยอยู่ แต่ก็จำต้องทำแต่ภายหลังพระอาจารย์กงมาทราบว่าผิดวินัย ก็ไม่อยากจะทำ แต่ก็จำต้องทำด้วยความเกรงใจ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านพระอาจารย์กงมา ก็ได้ทราบข่าวว่า มีตาผ้าขาวคนหนึ่ง ธุดงค์มาปักกลดอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้น มีผู้คนไปฟังเทศน์กันมาก ท่านก็เกิดความสนใจขึ้น เมื่อได้โอกาส จึงได้ไปหาตาผ้าขาวคนนั้น เมื่อได้พบก็เกิดความเลื่อมใส เพราะเห็นกิริยามารยาท ประกอบกับมีราศีผ่องใส จึงได้ถามว่า ท่านมาจากสำนักไหน ตาผ้าขาวบอกว่า มาจากสำนักท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ถามว่าอยู่กับท่านมากี่ปี ตาผ้าขาวตอบว่า3 ปี และตาผ้าขาว ได้อธิบายถึงวิธีทำกรรมฐานแบบของท่านพระอาจารย์มั่นให้ฟัง พระอาจารย์กงมาเกิดความเลื่อมใสอย่างจริงจังขึ้น ได้ถามว่า เวลานี้ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ที่ไหน ตาผ้าขาวตอบว่า อยู่ที่บ้านสามผงดงพะเนา อำเภอวานรนิวาส และท่านพระอาจารย์กงมา ก็ได้ตั้งใจที่จะไปหาท่านพระอาจารย์มั่นให้ได้ จึงได้ลาตาผ้าขาวคนนั้นกลับวัด จากนั้นก็มาขอลาท่านพระอาจารย์วานคำ ก็ไม่ได้รับอนุญาต แม้จะภาคเพียรขออนุญาตตั้งหลายครั้ง พออยู่มาวันหนึ่ง พระอาจารย์วานคำมีธุระไปฟากภู คือข้างหนึ่งของภูพาน เป็นโอกาสของท่านพระอาจารย์กงมา จึงได้ชวนพระบุญมีเป็นเพื่อนองค์หนึ่ง แล้วก็พากันหนีออกจากวัดนั้นไป เดินทางเป็นเวลา2 วัน ก็ถึงที่ที่ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ ขณะไปถึงนั้นท่านพระอาจารย์มั่น กำลังให้โอวาทแก่พระภิกษุสามเณรอยู่ณศาลามุงหญ้าหลังคาหลังเล็กๆท่านพระอาจารย์กงมารู้สึกว่า เมื่อได้มาเห็นภาพเช่นนั้นเข้า ให้ตื่นเต้นระทึกใจ เหมือนกับว่า มีปิติตกอยู่ในมโนรมตัวชาไปหมด จึงนั่งรอพักอยู่ที่แห่งหนึ่งใต้โคนไม้ เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นเสร็จจากการให้โอวาทแล้ว ทั้งสองก็ได้เข้าไปกราบนมัสการ ขอฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้พระไปพาขึ้นมาโดยบอกว่า นั่นพระแขกมาแล้ว และทั้งสองมีความตั้งใจองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งเพียงแต่ตามมาเท่านั้น และเมื่อท่านพระอาจารย์กงมานั่งลงแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่น ก็ได้ให้กรรมฐานเลยทีเดียว โดยไม่ต้องรอกาลเวลา และบอกให้ไปอยู่ที่กุฏิหลังหนึ่งซึ่งอยู่ที่เปลี่ยวที่สุดพระอาจารย์กงมา พบพระอาจารย์มั่น และรับโอวาทครั้งแรก เมื่อท่านได้รับโอวาทครั้งแรกของท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว ก็ทำให้ซาบซึ้งอย่างยิ่ง เริ่มต้นเร่งความเพียรอย่างเต็มความสามารถ ท่านได้พักในกระต๊อบหลังเล็กๆหลังหนึ่งอยู่ในป่าณดงพะเนานี้ เป็นดงใหญ่ เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ดุร้ายต่างๆแต่เป็นที่สงบวิเวกเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่ท่านกำลังเร่งความเพียรอยู่นั้นท่านเล่าว่าณที่แห่งนี้เป็นดงมาเลเรีย ถ้าผู้ใดอยู่โดยไม่ระมัดระวังแล้ว มีหวังเป็นไข้มาเลเรียตาย หลังจากท่านได้บำเพ็ญความเพียรมาเป็นลำดับ โดยอุบายวิธีของท่านพระอาจารย์มั่น ทำให้เกิดสมาธิปีติเยือกเย็นใจลึกซึ้งเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ความเปลี่ยนแปลงไปในทางได้ผล ของการบำเพ็ญจิตไม่อยู่คงที่ คือดำเนินเข้าไปหาความยิ่งใหญ่โดยไม่หยุดยั้ง ท่านจะเข้าไปปรึกษาไต่ถามท่านพระอาจารย์มั่นทุกๆวันไม่ได้ขาด เนื่องด้วยความเป็นไปของสมาธิ ได้เป็นไปอย่างรวดเร็ว ท่านพระอาจารย์มั่น ก็ได้แก้ไขให้เกิดศรัทธาอย่างไม่มีลดละ ทำให้ท่านมุมานะบากบั่นอย่างไม่คิดชีวิต วันหนึ่ง ท่านได้ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้โคนต้นไม้ พอจะพลบค่ำ ยุงได้มากันใหญ่ แต่พอดีกับท่านกำลังได้รับความรู้ทางในอย่างแจ่มแจ้งน่าอัศจรรย์ จึงไม่ได้ลุกจากที่นั่ง ได้นั่งสมาธิต่อไป ยุงได้มารุมกัดท่านอย่างมหาศาล และยุงที่นี้เป็นยุงอันตรายทั้งนั้น เพราะมันเป็นเชื้อมาลาเรียทั้งสิ้น ท่านก็ไม่คำนึงถึงเลย ได้คำนึงถึงแต่ความรู้แจ้งเห็นจริงที่กำลังได้อยู่ในขณะนั้น ท่านได้เล่าให้หลวงพ่อวิริยังฟังว่า ท่านได้ยอมสละแล้วซึ่งชีวิตนี้ ต้องการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะ อันท่านพระอาจารย์มั่น ได้แนะนำให้ ในการนั่นครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งพิเศษมาก เพราะมันเกิดความสว่างอย่างไม่มีอะไรปิดบัง พระอาจารย์กงมาท่านบอกว่า เมื่อลืมตาก็ไม่สว่างเท่า ดูมันทะลุปรุโปร่งไปหมด ภูเขาป่าไม้ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้เลย และมันเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นแก่ท่าน แม้จะพิจารณากายสังขารก็แจ้งกระจ่างไปหมด จะนับกระดูกกี่ท่อนก็ได้ เกิดความสังเวชสลดใจยิ่งนัก หวนคิดไปถึงคุณของท่านพระอาจารย์มั่นว่า มีเหลือล้นพ้นประมาณ คิดว่า ถ้าไม่ได้มาพบท่านพระอาจารย์มั่น เหตุไฉนท่านจะเป็นถึงเช่นนี้หนอ ท่านได้นั่งสมาธิจนรุ่งสว่าง พอออกจากสมาธิปรากฏว่า เลือดของยุงที่กัดท่าน หยดเต็มผ้านิสีธนะคือผ้าปูนั่งเต็มไปหมด พอท่านลุกขึ้นมา ตัวก็เบา แม้ท่านจะรู้อยู่แก่ใจว่า ยุงเหล่านี้มีพิษสงร้ายนัก แต่ท่านก็ไม่ได้อนาทรร้อนใจ เพราะที่ท่านได้รับธรรมะนั้นวิเศษนักแล้ว แต่ท่านก็หาได้จับไข้หรือเป็นมาลาเรียเลย นับเป็นสิ่งอัศจรรย์อยู่มากทีเดียว ความเป็นมาในวันนี้ ท่านได้นำไปเล่าถวายท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญในท่ามกลางพระสงฆ์ทั้งหลายที่มาประชุมกัน และได้พูดว่า ท่านกงมานี้สำคัญนัก แม้จะเป็นพระที่มาใหม่ แต่บารมีแก่กล้ามาก ได้ทำความเพียรหาตัวจับยาก สู้เสียสละให้ยุงกินได้ตลอดคืน ควรจะเป็นตัวอย่างแก่ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติทั้งหลาย และท่านพระอาจารย์มั่น ก็ได้แสดงถึงมหาสติปัฏฐาน โดยเฉพาะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานให้ท่านฟังอย่างแจ่มแจ้ง ท่านได้เล่าให้หลวงพ่อวิริยังฟังต่อไปว่า เมื่อเราอยู่ที่สามผงดงพะเนานี้ การทำความเพียรได้บำเพ็ญเพียร ทั้งกลางคืนและกลางวัน มีการพักหลับนอนในเวลากลางคืนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนตอนกลางวัน เราจะเอนหลังลงนอนไม่ได้เลย แม้ว่า เราต้องการจะเอนหลังพักผ่อนบ้าง เพราะความเหน็ดเหนื่อย แต่พอเอนหลังลงเท่านั้น จะมีอีกาตัวหนึ่ง บินโฉบมาจับที่หลังคากระต๊อบของท่าน แล้วใช้จะงอยปากสับตรงกลางศาลาเสียงดังทีเดียว ถ้าท่านไม่ลุกขึ้น มันก็จะสับอยู่อย่างนั้น แต่พอท่านลุกขึ้น มันก็จะหยุด เป็นอยู่อย่างนี้มาหลายเวลาทีเดียว จนท่านไม่กล้าจะพักจำวัดเวลากลางวัน พระอาจารย์กงมาได้เล่าเหตุการณ์ตอนนี้ต่อไปอีกว่า มีอยู่คราวหนึ่ง ซึ่งท่านต้องหนักใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือ ท่านพระอาจารย์มั่นได้ใช้ให้ท่านท่องพระปาติโมกข์ให้เสียก่อน จึงจะยติเป็นพระธรรมยุต เหมือนกับท่านพระอาจารย์มั่น เพราะว่าท่านพระอาจารย์กงมาได้บวชเป็นพระมหานิกายอยู่ก่อน แต่ข้าที่มีความเลื่อมใสอย่างยิ่ง และต้องการที่จะเป็นศิษย์ที่แท้จริงของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจึงต้องพยายามอย่างยิ่ง ที่จะท่องพระปาติโมกข์ให้ได้ ซึ่งก็เป็นการขัดข้องเหลือเกิน เนื่องจากว่าท่านอ่านหนังสือเขียนหนังสือไทยไม่ได้มากนัก ถึงได้ก็ไม่ชำนาญที่จะอ่านถึงหนังสือปาติโมกข์ แต่แม้จะเป็นเรื่องยากแสนยากนักสำหรับตัวท่าน ท่านก็ถือว่า แม้แต่การปฏิบัติจิตใจที่ว่ายาก ท่านก็ยังได้พยายามจนได้รับผลมาแล้ว จะมาย่อท้อต่อการท่องพระปาติโมกข์นี้เสียทำไม ท่านจึงได้พยายามทั้งกลางวันและกลางคืนเช่นกัน แกะหนังสือไปทีละตัว ถึงกับขอให้พระอื่นที่ท่านอ่านหนังสือช่วยต่อให้ ท่านได้พยายามอยู่หลายเดือน ในที่สุด ก็สำเร็จให้แก่ท่านจนได้ เป็นอันว่าพระอาจารย์กงมา ท่านได้ท่องปาติโมกข์จบอยู่ที่บ้านสามผงดงพะเนานี้เอง แม้การอยู่ร่วมกับท่านพระอาจารย์มั่น เป็นเวลานานเป็นปีๆนั้น จะเป็นการอยู่อย่างมีความหมายจริงๆ วันและคืนที่ล่วงไป ไม่เคยให้เสียประโยชน์แม้แต่กระเบียดนิ้วเดียว ท่านจะไต่ถามความเป็นไปอย่างไรในจิตที่กำลังดำเนิน ท่านก็จะแก้ไขให้อย่างแจ่มแจ้ง และท่าน ยังรู้จักความก้าวหน้าถอยหลังของจิตของลูกศิษย์เสียอีก ได้บอกล่วงหน้าให้ได้เลยในการบางครั้ง ทำให้ลูกศิษย์เกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง คราวใดที่เราเคร่งครัดการทำความเพียรเกินควร ท่านพระอาจารย์มั่น ก็จะทัดทานแนะนำให้ผ่อนลงมา คราวใดเราชักจะหย่อนไป ท่านก็จะเตือนให้ทำหนักขึ้น และบางคราวบางเดือน สมควรให้ไปอยู่ห่างจากท่าน ท่านก็จะบอกชี้ทางให้ออกไปว่า ไปณที่ถ้ำนั้น ภูเขาลูกนั้น ป่านั้น เพื่อความวิเวกอย่างยิ่ง ท่านพระอาจารย์กงมา ก็จะไปตามคำสั่งของท่านพระอาจารย์มั่น ทำการปรารภความเพียร ที่ไปนั้น เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงยิ่งชัดเจน ในความสามารถของท่านอย่างไม่มีอะไรจะมาเปรียบปาน ครั้นได้กาลเวลา ท่านก็เรียกให้กลับ เพื่อความที่จะแนะนำต่อ รู้สึกว่า เมื่อกลับจากการไปวิเวกแล้ว พอมาถึงท่าน ท่านพระอาจารย์มั่น จะแสดงธรรมะอันวิจิตรจริงๆให้ซาบซึ้งอย่างยิ่ง คล้ายกับว่า ท่านได้รู้ล่วงหน้าความเป็นไปต่างๆที่เราได้กระทำมา นี่ก็ทำให้เราอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งอีกเช่นกัน การกระทำเช่นนี้ไม่ใช่ว่า ท่านจะแนะนำแก่เราแต่ผู้เดียว ทุกๆองค์ที่อยู่กับท่าน ท่านก็จะแนะนำเช่นเดียวกัน ท่านพระอาจารย์กงมา ท่านได้พยายามเล่าเรื่องราวต่างๆของท่านในอดีตให้หลวงพ่อวิริยังฟังต่อไปอีกว่าครั้งหนึ่งที่ท่านได้ไปจำพรรษาครั้งหนึ่ง ที่ท่านได้อยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น ผ่านมาเป็นเวลา2 ปีเศษ ได้พบเหตุการณ์ต่างๆ เช่นพระภิกษุสามเณรที่มาอยู่กับท่านทุกๆองค์ ต่างก็สนใจในธรรมอย่างแท้จริง มิได้มีองค์ใดองค์หนึ่งเลยที่ย่อหย่อน และทุกๆองค์ ต่างได้ผลทางใจกันทั้งนั้น และเมื่อผู้ใด มีอะไรเกิดขึ้นจากการบำเพ็ญจิตแล้ว ก็จะนำมาเล่าถวายท่านฟัง และในเวลาที่ประชุมกันฟัง ทำให้รู้สึกขนพองสยองเกล้าเอาทีเดียว เมื่อได้ยินแต่ละองค์พูดถึงความจริงที่ตนได้รับ บางองค์ก็พูดเหมือนกับเรากำลังเป็นอยู่แล้วแหละ แล้วท่านก็ได้แก้ไขให้องค์นั้น เราเองก็พลอยถูกแก้ไขไปในตัวเสร็จ บางองค์พูดขึ้นลึกซึ้งเหลือที่เราจะรู้ได้ ก็ทำให้เราอยากรู้อยากเห็น ต่างองค์ต่างก็ไม่สงสัยซึ่งกันและกันว่า คำพูดเหล่านั้นจะไม่จริง ทำให้เรานี้นึกย้อนไปถึงอดีตว่า แม้ครั้งพระพุทธองค์ ยังทรงพระชนอยู่ก็คงจะเป็นเช่นนี้เอง เลยทำให้เหมือนกับว่า เรากำลังอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนั้นแหละ ถึงอย่างไรก็ตาม เราเองเลื่อมใสยิ่ง ทั้งท่านและพระภิกษุสามเณรที่อยู่กับท่าน เพราะเหตุที่เห็นการปฏิบัติและปฏิปทาน่าเลื่อมใส และที่ได้เปล่งวาจาแห่งความจริงที่เกิดขึ้นในจิตของแต่ละท่าน ในระยะต่อมาท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจะเดินทางกลับไปยังจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อจะส่งมารดาของท่านกลับบ้านไปด้วย หลังจากที่ท่านได้นำมารดาของท่านมาบวชชีแล้ว และได้แนะนำการปฏิบัติให้จนเป็นที่พอใจแล้ว จึงได้นัดพระภิกษุที่ติดตามปฏิบัติอยู่กับท่าน เพื่อจะได้เดินทางกลับไปทางจังหวัดอุบล การเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี อันเป็นถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นครั้งสำคัญครั้งหนึ่ง เพราะบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งใหญ่และเล็ก ก็ได้เตรียมที่จะเดินทางติดตามท่านในครั้งนี้แทบทั้งนั้น การจัดการเดินทาง โดยการเดินแบบเดินธุดงค์ แต่การเดินธุดงค์นั้นเพื่อให้เป็นประโยชน์ด้วย ท่านจึงจัดเป็นคณะคณะ คณะละ3 รูป4 รูปบ้าง ท่านเองเป็นหัวหน้าได้เดินทางไปก่อน เมื่อคณะที่2ไปก็จะพักที่เดิม คณะที่3ที่4ก็จะพักที่เดิมนั้น ทั้งนี้เพื่อจะได้สอนญาติโยมตามรายทาง ด้วยการสอนนั้นก็เน้นหนักไปในทางกรรมฐาน และการถึงพระไตรสรณคม ที่ให้ละการนับถือภูตผีปีศาจต่างๆนานา เป็นการทดลองคณะศิษย์ไปในตัวได้ว่า องค์ใดจะมีฝีมือในการเผยแพร่ธรรม ในการเดินทางนั้นพอถึงวันอุโบสถ ก็จะนัดทำปาติโมกข์หลังจากนั้นแล้ว ก็จะแยกย้ายกันไปตามที่กำหนดหมาย การเดินธุดงค์แบบนี้ท่านบอกว่าเป็นการโปรดสัตว์ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พุทธบริษัททั้งหลาย และก็เป็นจริงเช่นนั้น แต่ละแห่งที่ท่านกำหนดพักนั้น ตามหมู่บ้าน ประชาชนได้เกิดความเลื่อมใสยิ่งในคณะพระกรรมฐานนี้เป็นอย่างดี และต่างก็รู้รับผิดชอบในพระธรรมวินัยขึ้นมาก ตามสถานที่ที่พักธุดงค์ในการครั้งนั้น ได้กลับกลายมาเป็นวัดของคณะกรรมฐานเป็นส่วนใหญ่ในภายหลัง โดยญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้รับรสพระธรรม ได้พากันร่วมอกร่วมใจกันจัดการให้เป็นวัดขึ้น โดยเฉพาะให้เป็นวัดพระภิกษุสามเณรฉันมื้อเดียว ฉันในบาตร บำเพ็ญสมาธิกรรมฐาน ในครั้งนี้เอง พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญได้เล่าให้หลวงพ่อวิริยังฟังต่อไปว่า พระอาจารย์ลีธรรมทโล ท่านเป็นพระมหานิกายอยู่วัดบ้านอำเภอม่วง 2550 ขณะที่เราได้พักอยู่ในป่าแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้านวัดนี้ ท่านพระอาจารย์ลี ก็ได้กิตติศัพท์ว่ามีพระกรรมฐานมาพักอยู่ที่ใกล้ๆแห่งนี้ เห็นจะมีของดีๆแจกเป็นแน่ กับไม่ใครเคยได้ยินมานานแล้ว ข้าที่อยากจะพบ ในค่ำคืนวันหนึ่ง ท่านพระอาจารย์ลีจึงได้ไปหาท่านพระอาจารย์กงมา ณที่ท่านได้พักอยู่รุกขมูลในป่านั้น โปรดติดตามชีวิตคือการต่อสู้ เล่าประวัติท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรตอนต่อไปในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ต้นโพร้อยปี มีสาขาทั่วไทย แผ่ก้านกิ่งใบ ไปถึงแคนาดา